ค่ะเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ไดโซนะคะ ซึ่งเรากำลังหาของอยู่ หาไม่เจอ เราไม่รู้ว่าอยู่ไหนนะ มันกว้างมาก เพราะว่าอันนี้เป็นไดโซประเทศมาเลเซียนะ แล้วเพิ่งมาเป็นครั้งแรกไง ก็เลยแบบ ก็ไม่ค่อยรู้เท่าว่ามันอยู่ตรงไหนบ้าง สิ่งที่เราตามหาดินญี่ปุ่น ไม่รู้มีหรือเปล่านะ แต่ห้างมันกว้างอาจจะมีนะ อันนี้ก็เป็นกระปุกใส่ใช่ไหม ดินญี่ปุ่นเมื่อไหร่เธอจะโผล่ออกมา นี่ก็จะเป็นที่ทำคัพเค้ก อันนี้ถูกนะ ทำไมรู้ป่ะ เพราะว่า มันทุกอย่าง50อะ ที่ประเทศไทยเราอะ ทุกอย่าง60 65ใช่ป่ะ โอเค เดี๋ยวเราเจอของเรามาเจอกันอีกทีนะคะ เนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงค่ะว่าจะซื้อที่บีบครีมนี้นะ เพราะว่าที่บ้านเราก็มีหัวบีบอยู่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นโม ต่างๆ ถ้ากล้องไม่นิ่งยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีนะคะ ถ้าเราเจอของแล้ว โอเคค่ะ เราจะให้ดูส่วนคุกกี้คัตเตอร์นะ นี่มันก็มีเป็น ที่บีบครีมแบบนี้นะ ที่เรามีที่บ้าน นะ เยอะแยะมากมายเลย อันนั้นโมทำวัฟเฟิลเรามีละ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันอีกทีนะ เราขอไปหาจริงๆละ เย้เพื่อนๆ เราก็เจอแล้ว ดีใจมาก โอ้โห เราเจอดินไดโซะแล้วดีใจมากเลย มีหลายสีเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีดำ อันนี้สีฟ้าฟ้า เหลือง ขาว น้ำเงิน ดีใจอ่ะ เจอแล้วนะ ก็ แบบ ดีใจยังพูดไม่ออกอะ ไอ้นี้มันเท่าไหร่นะ มีอันนี้ด้วยนะ เดี๋ยวดูอย่างอื่นเล่นๆพา ดีใจอ่ะ แม่งเราหากันทั่วเลย เพิ่งมาเจอนะ บ้า <laughs> ขอโทษนะที่พูดหยาบไปนิด ก็เดี๋ยวเราค่อย พอเราซื้อของเสร็จนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมารีวิวกันคลิปหน้านะคะ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย